สวัสดีครับลุงเมื่อกี้บอกว่าชอบดูคอนเทนต์ผมผมก็เลยขอทำคอนเทนต์
ครับ
มาจากไหนครับไม่ไม่เปิดหน้าหน่อยเหรอ
ผมเป็นคนพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ด
อ๋ออยู่ร้อยเอ็ดเหรอครับนี่มาจากร้อยเอ็ดเลยหรือเปล่า
อืม อ่ามาแล้วมาหาบ้านลูกชายแล้วก็มานี่
อ๋อแล้วก็มานี่ใช่ป่ะครับแล้วเมื่อกี้ผมได้ยินว่าใครใครไปโกงลุง ว่าลุงหล่อนะใครไปโกงลุง
น้องเมีย น้องเมีย
โอ้จบเลย <laughs> น้องเมียโกงจบเลยโอเค อันนี้คือ บอกว่าสะสมมาตั้งนานแล้วครับทั้งหมดกี่องค์ครับ
เอ่อน่าจะสิบ
ไม่ถึงครับลุงมีอะไรหายไปไหมลุง
เดี๋ยวนะ
อ่านับดูก่อนนับดูก่อนนับดูก่อนถึงหรือเปล่าครับ
อันนี้อันนี้ด้วยเป็นสิบ
อ๋อถ้าอันนี้ด้วยสิบครับโอ้ถูกต้องครับถ้างั้นไม่ผิดนะ
ไม่ผิด
ผมแกะนะครับ
แกะเลยครับ
ขอบคุณมากครับทุกคอนเทนต์ทำมาจากเรื่องจริงนะครับ
อืม
เดี๋ยวเราไปดูเลยว่าหมดนี่จะได้เท่าไหร่สำหรับที่ผมดูนะครับกรอบนี้น่าจะเป็นกรอบร้านทองใช่ไหมลุง
ใช่
คือไปทำร้านทองแล้วก็รอรับภายในอาทิตย์อย่างเงี้ยประมาณนี้ป่ะ
ใช่ ใช่
โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูเลยว่าเปอร์เซ็นต์ที่เช็คได้หลังหลอมจะอยู่ที่เจ็ดสิบสองถึงเจ็ดสิบห้าหรือเปล่าส่วนมากร้านทองก็อยู่แค่เปอร์เซ็นต์นี้นะครับแต่ถ้าสั่งทำก็จะได้เปอร์เซ็นต์ดีแล้วก็ไม่ดีครับเพราะฉะนั้นความมาตรฐานเจ็ดสิบ เจ็ดสิบสองหรือว่าทองที่ใช้ทำคือเจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบเจ็ด แปดสิบอันนี้มาตรฐานของร้านทองจะมีกว่าช่างสั่งทำนะครับช่างสั่งทำถ้าคุณไปสั่งทำเจอช่างไม่ดีนะครับคุณก็จะได้แย่ไปเลยครับขอบคุณ เอฟ ซี ครับที่บอกว่า
องค์เนี้ยแพง
ไหน
แพง
ทำมาแพงใช่ไหมครับแต่เปอร์เซ็นต์มันก็ไล่เลี่ยกันนะครับ
ครับ มันหนาดี
โอ้มันหนาดีเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูหนาจริงหรือเปล่าทำมาเท่าไหร่ทำมากี่สลึง
โอ้ตอนนั้นไม่แพงสองหมื่นหมื่นไม่ถึงหมื่นนะ
เท่า ไม่ถึงหมื่นโอ้แปลว่าทำมานานแล้วดิ
ประมาณนั้น
แล้วลุงอายุเท่าไหร่แล้วแหละแข็งแรงอยู่เลย
ว่าหกสิบแปด
หกสิบแปด
กันยากันยานี่สิบวันที่สิบแปดเนี่ยพอดีเลยหกสิบแปดปีพอดี
โอ้อยู่หกแปดขับรถมาคนเดียวนี่นะ
ก็มาเรื่อย
มาจากร้อยเอ็ดเนี่ยขับรถมาคนเดียวใช่ไหม
ๆครับผมว่า
โอ้โห
อันนั้นอันนั้นมากับญาติ
โอ้มากับญาติ
นะฮะ
โอเคครับถ้างั้นก็ปลอดภัยครับนึกว่ามาคนเดียวจากร้อยเอ็ด รักลูกรักเมียมาหรือเปล่าเลย <laughs> โอเคครับเดี๋ยวไปดูเลยแม่งนึกว่าใครโกงโอ้โหคนใกล้โกงสะได้หน้าหนังกระติกยิงยิงเลย เอาหนังกระติกยิงให้เจ็บเล่นซะหน่อยไม่ต้องไปฆ่าเขานะเอาหนังกระติกยิงให้เจ็บเล่น
แต่เกินเกินสองบาท ก็น่าจะใส่ขนาดนั้น
นี่เลยโอ้โหไม่รู้จะอัดมาทำไมแยะเทียน
อืม
อัดมาเยอะจริงๆเลย อันนี้เลยกรอบร้านทองแบบนี้เลยนี่อันนี้ไม่กรอบสนามเลยบางขนาดนี้อันนี้เอฟไปไหมลุง
มันตอนนี้มันมันทำร้านธรรมดา
ทำร้านธรรมดาหมดเลยเหรอทำไมกรอบบางจังทำไมร้านบางขนาดนี้ไม่ใช่เขาเลี่ยมมาแล้วพร้อมพระเลย
น่าจะ
สี่บาท
มันบางที ลูกเต้าซื้อมา
อ๋อลูกเต้าซื้อมาแปลว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยจะถึงเจ็ดสิบหรือเปล่าไม่รู้ดูจากการแกะแล้วครับต้องไปลุ้นกันแบบยาวๆเลยครับ
หย่อนไปร้อยกว่ามิล
ว่าจะถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์หรือเปล่าครับ เพราะว่ามันมีกรอบบางด้วยอย่างเงี้ยร้านทองไม่บางเท่าไหร่แต่มีอยู่องค์หนึ่งบางกรอบสนามครับคำว่ากรอบสนามนะครับคือกรอบที่เขาเลี่ยมแล้วก็พร้อมขายนะครับหรือว่าใส่กรอบเรียบร้อยแล้วแล้วก็ไลฟ์สดขายหรือว่าคุณไปซื้อมาพร้อมทองแบบนั้นเรียกว่ากรอบสนามครับส่วนมากเปอร์เซ็นต์ทองจะต่ำนะครับกรอบสนามครับจะอยู่ที่หลอมแล้วไม่เกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับจะอยู่ที่ สี่สิบห้า ก็มี ห้าสิบ ก็มี ห้าสิบห้า ก็มีครับเพราะฉะนั้นกรอบสนามถือว่าเป็นกรอบที่ต่ำที่สุดครับในบรรดาสามกรอบสามแบบนะครับแบบแรกคือสั่งทำสั่งทำจะได้ทั้งทองดีและไม่ดีครับร้านทองร้านทองยังมีเปอร์เซ็นต์ที่มาตรฐานครับคือ เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบเจ็ด หรือ แปดสิบ ที่ใช้ทำอยู่ประมาณนี้นะครับแต่ก็มีบางร้านที่ใช้เปอร์เซ็นต์เกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทำนะครับแต่ส่วนมากที่เจอร้านทองทั่วไปจะอยู่ประมาณสัก เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบเจ็ด ทำนะครับหลอมแล้วก็เหลือประมาณ เจ็ดสิบสอง ครับแต่ถ้าเป็นกรอบสั่งทำถ้าคุณเจอช่างที่ดีนะครับคุณก็ได้ทองที่ดีครับแต่ถ้าคุณเจอช่างไม่ดีคุณก็โดนโกงทั้งน้ำหนักทั้งเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะฉะนั้นถ้าไม่เน้นอะไรมากมายก็เลี่ยมตามร้านทองได้ครับเพราะว่าเปอร์เซ็นต์ก็จะไม่ต่ำเกินจะไม่โดนหลอกมากมายนะครับแต่ก็ระวังน้ำหนักทิปให้ดีนะครับนี่นะครับลุงหนา
อืม
หนาตรงไหนลุงเนี่ย
ไม่หนาเลย
บางขนาดนี้หนาตรงไหนเดี๋ยวผมชั่งให้ดูลุงบอกว่าหนาเลี่ยมมาแพงเอ้าเขาบอกลุงใช่ไหมดูน้ำหนักเลยครับ น้ำหนักอยู่ที่ สามจุดหนึ่งแปด เองครับยังไม่ได้เอาเทียนออกนี่เนี่ยหนัก สามจุดหนึ่งแปด เองลุง ลุงเขาต้มเราแล้วเนี่ย
ต้ม
ต้มสุกเลย บอกเราว่าหนาบางกิบเลย โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูเลยว่าหมดนี่สิบชิ้นจะได้เท่าไหร่ครับผมจะแกะแค่เม็ดเดียวเม็ดนี้นะที่เหลือผมหลอมนะเพชรซี่อะ
ครับ
เพชรซี่หลอมแล้วเสียเลยนะครับ
ครับ
เหลือเรามาดูหนักพอนะครับว่าหมดนี่หนักเท่าไหร่เดินทางจากร้อยเอ็ดมาสุพรรณครับน้ำหนักอยู่ที่ ยี่สิบแปดจุดหนึ่งศูนย์ เราไปหลอมพร้อมกันเลยครับ การนำทองมาหลอมขายแบบนี้ขอให้เป็นทางเลือกนะครับผมย้ำทุกคอนเทนต์ว่าขอให้เป็นทางเลือกนะครับถ้าโดนกดราคาเกินจริงเมื่อไหร่ก็สามารถเดินทางมาหาผมได้เลยครับถ้าลูกค้ามาหาผมเยอะขึ้นนั่นแสดงว่ายังมีการกดราคาเกินจริงอีกมากที่หลายคนยังไม่รู้นะครับเดี๋ยวเรามาดูเลยว่าลุงมาจากร้อยเอ็ดจะได้เงินกลับบ้านเท่าไหร่ไปลุ้นกันแบบยาวๆเลยครับ เรียบร้อยครับส่วนมากกรอบแบบนี้นะครับลักษณะแบบนี้จะเป็นกรอบที่สั่งทำตามร้านตามร้านทองทั่วไปนะครับคำว่าตามร้านทองทั่วไปคือมันมีกรอบกึ่งสำเร็จครับคำว่ากึ่งสำเร็จคือเขาจะทำกรอบมาให้คุณเลือกว่าคุณจะเอาแบบไหนลักษณะแบบไหนแล้วน้ำหนักเท่าไหร่ครับหลังจากนั้นเขาก็จะให้ช่างใส่กรอบให้ครับแบบนี้ผมเรียกว่ากรอบกึ่งสำเร็จนะครับถ้ากรอบสำเร็จจะเป็นทองคำที่เปอร์เซ็นต์ต่ำเรียกว่ากรอบกระดาษนะครับมีขายพร้อมพระตามร้านทองเรียกว่ากรอบกระดาษแต่มันก็คือทองสามารถหลอมขายได้นะครับแต่ส่วนมากจะเป็นทองที่ต่ำและน้ำหนักที่น้อยนะครับจะไม่เหมือนกรอบกึ่งสำเร็จนะครับแต่ถ้าเป็นกรอบสั่งทำนะครับกรอบสั่งทำคุณต้องใช้เวลาเป็นครึ่งครึ่งเดือนหรือว่าเป็นเดือนหรือว่าเป็นอาทิตย์อย่างไวนะครับก็จะใช้เวลานานมากครับแต่ถ้า กรอบสำเร็จอีกแบบหนึ่งคือกรอบสนามนะครับคำว่ากรอบสนามคือส่วนมากจะเป็นทองที่ต่ำครับส่วนมากคนที่ขายจะเอาทองต่ำมาทำแล้วก็ขายพร้อมพระนะครับก็จะหาส่วนต่างพระและก็ทองครับเพราะฉะนั้นกรอบแบบนี้กรอบสนามผมไม่แนะนำให้ซื้อนะครับถือว่าเป็นทองที่ต่ำและบางมากครับแล้วก็ขายแพงเกินจริงด้วยครับสำหรับกรอบสนามครับเพราะฉะนั้นกรอบสนามถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงครับเพราะว่าทองต่ำมากครับ ดูจากสีแล้วครับดูจากสีแล้วเจ็ดสิบข้ามหรือเปล่าไปลุ้นกันเลยครับสรุปราคาไปพร้อมครับว่าหลอมแล้วเป็นทองกี่เปอร์เซ็นต์ครับเปอร์เซ็นต์ที่เช็คได้คือ หกสิบแปดจุดเก้าหนึ่ง ครับมีเงินผสมอยู่ สิบสามเปอร์เซ็นต์ มีทองแดงอยู่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ น้ำหนักหลังหลอมเหลือ ยี่สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ ได้กรัมละ สองพันสามร้อยยี่สิบสี่ บาทยอดรวมทั้งหมดคือ หกหมื่นสามพันสี่ร้อยสี่สิบห้า บาทหักของผมแล้วเหลือ ห้าหมื่นเก้าพันสี่ บาทถ้าไปที่ไหนแล้วโดนกดราคาเกินจริงเมื่อไหร่นึกถึงผมได้ครับร้านตั้งอยู่ที่หมู่บ้านดอนคาหมู่ที่หนึ่งเรียกว่าร้านทัยมาวินอาจจะเข้ายากสักนิดและออกยากสักหน่อยนะครับขอให้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นปีที่ดีที่สุดของลุงท่านนี้นะครับโดนใครโกงไม่โดนโดนใครครับ <laughs> เอาหนังกระติกจริงเลยนะลุงโอ้ลุงเอาไปนับครับลุงนับก่อนค่อยออกจากร้านนะลุงนั่งนับเลยนั่งนับเลยครับลุง
ได้หนึ่งแสน